สบายดีทุกผููทุกคนสบายดีเอยไอถุกมองถูกบอนที่เขามาหับส้มว,วิดีโออยู่ในตอนนี้เมื่อนพบพ่อกับสองค้อมีลูกสาวหน้าในยามเส้ามือล่มหนาวเดือนหาพี่น้องเลยสั่งเป็นสวงสงการปีนี้ผดวันล่มหนาวพ้นตกลินพี่น้องเมื่อนีนโอ้อาอากาศกะสดสื่นแจ่มใสดีและสิาพาผีพาน้องพาเอื่อยพาไอาขาครัวพี่น้องเ้ยเห็ดอยู่เห็ดกินในมือล่มหนาวหน,าว,นาวพี่น้อง สำหรับเมนูเฮาวันนี้ก็ซิมีย่างเนื้อพี่น้องเนื้ออไปเอามาวาดเนาะแล้วก็กุ้งพี่น้องย่างกุ้งทะเลกินกับแกงหน่อไม้หอนพี่น้องเอ้ยอากาศหนาวๆเฮาต้องกินคองห่อนมันจะคลายหนาวได้มื่อขึ้นนี่มหนาวเบิดขึ้นพี่น้องแต่แท้ฟนกับตกลิ่นสองสามเม็ดหนึ่งดอกนบ้านเฮาแต่ว่า คือสิแ uhm ม่นตกอยู่บอนอื่นและหนาวมาหอดบ้านเฮาหนะปีนี้สงการผัดว่าหนาวแต่ก่อนน่ะเคยเห็นอยู่สงการต์และฝนตกเนาะแต่ว่าบ่หนาวปีนี้พัดหนาวพี่น้องเอ้ยสภาพอากาศพันเปลี่ยนไปบ่อยู่เก่า มืัอนี้มีซองแนวย่างเนาอะอย่างกุ้งกับย่างเนื้องัวเนื้องัวที่เพิ่นอันนั้นเห็ดชายเขาเาา่าเมื่อวานนี่แหละพี่น้องกุ้งนี่ก็ซื้อมาแต่ตลาดว่านี่โลหนึ่งเจ็ดสิบพันกีบหรือว่าสองร้อยเท่าไรสองร้อยสี่สิบบาทสองร้อยห้าสิบนี่แหละถ้าว่าเงินขึ้นลอยละเทาไเนาะ ร่อยละสามพี่น้งนองว้าแล้วพันห้าก็คือสวดมันโมแมนร้อยละสามซิฟลงหนาลงหลังวาอาตำหนาตำหลัง,งเลยเฮ้ยตกแล้วพี่น้องตกแล้วสวบปสวัปสวัปสวัป ยางเนื้องวัวต่อพี่น้องส่อ่อนเพราะไ่อ่อนคมคมอ่ะเรียบร้อยพี่น้องเมนูเส้าห้องเฮ้าวันนี้มีแกงหน่อไม้ปิง่งกุ้งแล้วก็ปิ่งเนื้อ กินเขาดนินกันเด้อพี่น้องเด้ออาหารสามอย่างนี้กินแล้วคือสิ่งเขากันดีเนาะสบายพี่น้องวันนี้ก็พอคนที่เก่าพี่น้องกับช่องคอมมีลุกโซนาแต่เมื่อวันนี้แม่กินเขาเศร้าพี่น้องเลยมาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเศร้าวันนี้แกงน้อไมมแล้วก็ปิ้งซีดแล้วก็ปิ้งกุ้งพี่น้องมีแต่ปิ้งกับปิ้งปิ้งกับแกงพี่น้องปิ้งกับแกงเด้อพี่น้องเด้อร์วันนี้บรรยากาศก็หนาวพี่น้องหนาวหนาวบอกเลยว่าหนาว หนาวเดือนหาพี่น้อง,นอง,องคนบ่มาจะคืออะไรวันนี้กินข้าวซองคนคือเก่าพี่น้องทำแหม่ไปคนแหละร่มธงเยิ่งผ่าคนยังบ่ทันขึ้นมาป้านีน่พี่น้องเลยมาเด้อเลยไอ้บดถูกค,ค,คน,นกินข้าวเสาะเหมือนกันเด้อแกงกระม้ยคล้องโปดประโยชน์เยอะกินได้ทุกยามพี่น้นองบวบเบื่อเลยแกงกระม้อื้ ยามโควิดกำลังลงพน้องลงประจำการลงประจำการยามควอนเปล่าระวังกลางซันเจ้าเป็นยามโควิดจะเป็นยามได้หรอพี่น้องยามว่ายามหลับมาแตอว่าบ้านน้องซิโนเขากะบม่ได้ปิดดอกหมู่บ้านนะพี่น้องแต่ว่าเฝ้าระวังกว่าก้าคนเขาออกถ้าว่าปิดนี่ออกบม่ได้เลยเปิดคือเก้า วาดเนี่ยขึ้นไม่มนานนะเว้วนประคบว่าหนาวอย่างเปิดคือนกาวต่ว่าถาว่าค่ะสิเดินทางเนาะไปอันบ้านนั่นบ้านนี่เ้าต้องได้เห็นนงังสือเห็นในบ้านเห็นนังสื้อ,อยัง,งยืนไห้แล้วก็สามารถไปได้แม้ในการเดินทางต้องใส่ผ้าปิดปากแล้วก็มีหนงังสือไปเพาะ แต่ขั้นรอกไปยหาหล,ลิ้นเป็นไม่ไปมันจะเป็นเรื่องจะเป็นใช่ไหมเมีเหตุผลที่เพียงพอคือเมื่อวานเนี่ยแม่ทำฟั่งก็ไปคือกันเนาะ ก็บซองกับในบ้านเหมือนกับเห็นนั่งซื้อ,อยางยืดหายบอไปไปซ <จำ S 1> ื้อเนื้อกินประจ<ำ>ังมากไปซื้อแี่ห้อไปซื้อเนวกินเนาะไปซื้อแนวกินหรือว่าเครื่องใส่ที่มันจำเป็นนะแล้วก็ไปอัน ไปเบียกที่จำเป็นเกี่ยวกับการจำเป็นในบุตรเนี่ถยเว่าเพิ่นเหตุนังสืออนุญ,ญาตให้แต่ถ,าาปปถ้าวานซิปเลรินหรือวไปแน่วอันเหตุผลที่มันบอกเพียงพอนะบอกจำเป็นกับการดำรงชีวิตนะี่ยอว่าเพิ่นบอกให้ไปว่ายๆไงนั่นแหละเนาะ สำหรับตลาดท่าเพื่อนน่าอะไรไม่รู้ยังเปิดบริการก็เก่าแต่เปิดเฉพาะพวกค้ายเครื่องยังก็เครื่องบริโภคเครื่องอุปโภคเนี่ยยุดเลยบริษัทนะเป็นตัวเหมือนพวกอันเชือกผ้านะคะพวกท่า,ทาน หันเริมชวยหานที่ยังากจะปิดเิ่ เดี๋ยวไผ่คุ้มเป็ดเตามการรายงานข่าวเนาะพี่น้องสําหรับภาวะโควิดในลาตอนนี้แม่นเป็นได้ก็บ่ลดลดลงบ่ลงอันเมื่อก่อนเนาะ19แต่ว่าปัวเาแล้ว1เหลือ18 เรต,ติดเสื้อเพิ่มเขามาใหม่นี่บอมี่พี่น้องช่วงบปรมาณช่วงนี้นะในมือ,ม,อมือวานนี่วัอนี้ก็ยังรอฟังต่อไปเพราะว่าทางเล่าเขานี่ตอนนี้เพิ่นสกัดกันเข่งขาดไอ้ทีขนาดอยู่บ้านนอกกอ็หน้าคือนเขานี่ผลก็ยังออกมาตรการานะกกมากนะผมความการไปการมากอะให้ระวังที่สุด หนูตัวอย่างคือไปหาเยื่อังกางค่ำกลางคืนนี่ฮะกัดฮะอยู่ฮะกินนี่เพิ่นกะอนุญาตให้ไปแต่แถวแรกอกอทุ่งเขตน่างจะค้องแถวขอบเขตหน้าจะคลองเพิ่นอ่ไปหน้าผู้อื่นเพิ่นกะบอบบอห้ไปเนาะอาวาพบเห็นกันสได้มีการตักเตือนอีกถือว่าสมควรเพิ่นอ่เข็นขาดเผื่อเผื่อกล้องบอปหมาอะไรที่น้องเหตไปกันเนาะ เพราะว่าขามันเป็นมากเลวมันยากมันเสี่ยงฉันน่าต้องอเฝ้แล้วงเอา อ่ะสำหรับคลิปวิดีโอนีเฮากับซีคอจบไว้สำนีก่อนนะพี่น้องสุดท้ายนี่ก็ขอเอายใยให้พรอพี่น้องทุกทุกท่านจงอยู่ดีมีสุขโคดีตลอดปีตลอดไปสำหรับปีใหม่ปีนี้นะพี่น้องก็มีแต่ว่าเอาใจใส่ในการาปกปกักขัดซาดูแลสุขภาพเจ้าของให้ดีๆเนาะทุกคู่ทุกคนเอาไว้บกพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สบายดี